สวัสดีทุกท่านครับผมสบายดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนพี่น้องว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งสปป.ลาวและก็ต่างประเทศทั่วโลกเนาะพี่น้องตอนนี้แก้วยืนอยู่กับดอกกระจายเอ้ยดอกดาวกระจายพี่น้องเนาะอยู่ฟาร์มหลังร้านอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้แก้วสิพาพี่น้องมาเบิ่งดอกดาวกระจายพี่น้องเนาะแล้วก็จะบอกว่าประโยชน์ดาวกระจายเฮ็ดหยังได้แน่เนาะพี่น้องนะมาเบิ่งนำกันพี่น้องแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งต้นดาวกระจายเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องลอดใต้อุโมงค์จักบาทก่อนโอ้ทางด้านหลังนี่เลยนะพี่น้องงามบ่พี่น้องเนาะอันนี้คือต้นดาวกระจายอายุหนึ่งเดือนพี่น้องอายุหนึ่งเดือนคลิปก่อนที่แก้วไทยพี่น้องเบิ่งกะต้นก็จะบ่สูงปานนี้แต่ว่าโตเร็วแฮงพี่น้องโตเร็วมากๆตอนนี้ต้นเพียงไหล่แก้วแล้วเนาะพี่น้องดอกสีเหลืองทองประโยชน์นะทางบ้านแก้วเนาะทางฝั่งสปป.ลาวเนาะอ่าต้นดาวกระจายแม่พาเอิ้นว่าเป็นต้นผักพนมพี่น้องสามารถเอาไปกินกับลาบกับก้อยกับป่นได้เนาะพี่น้องสามารถเอาไปกินกับลาบกับก้อยกับป่นอ่ารสชาติก็จะเป็นออกจะเป็นอ่าทางภาษาลาวเขาเอิ้นฝาดๆแหน่จักหน่อยพี่น้องคนสวนพี่ไม้
จ้า
นี่ครับคนดูแลสวน <laughs> เนี่ยฝีมือฝีมือของพี่ไม้เนาะพี่ไม้เพิ่นก็ดูแลเรื่องสวนเรื่องอ่าต้นไม้อยู่ในร้านนี่แหละพี่น้องเนาะให้ปุ๋ยทุกอย่างเลยขยันแฮงเนาะโอ้ยพอถึงสายแล้วพี่น้อง
ไปนะคร
สวยงามั
บ
ไปเลยครับไปกระเซียนกล้องพี่น้องเบิ่งนี่ครับผมอันนี้จะเป็นเมื่อก่อนจะปลูกถั่วทางด้านหลังเนาะพี่น้องจะเป็นถั่วฝักยาวแต่ช่วงอ่าถั่วฝักยาวเบิดเบิดช่วงแล้วเนาะเบิดช่วงแล้วก็เลยอ่าเอาดนดาวกระจายมาปลูกรอเนาะรอถั่วระหว่างที่ถั่วโตพอถั่วโตขึ้นเนาะถั่วก็จะมาคลุมบนหลังคาอุโมงค์เนาะพี่น้องอ่าคลุมบนหลังคาอุโมงค์แล้วก็ทำให้ร่มรื่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวเจ้าสิพาเบิ่งทางข้างหลังอุโมงค์เนาะอย่างนี้พี่น้องเห็นบ่อันนี้ถั่วถั่วกำลังเริ่มถั่วเริ่มเริ่มโตแล้วพี่น้องเริ่มจะขึ้นเรื่อยเรื่อยขึ้นถึงหลังคาหลังคาอุโมงค์แล้วเนาะนี่เลยถั่วฝักยาวอายุก็เกือบหนึ่งเดือนพี่น้องข้างๆนี่ก็จะเป็นต้นทานตะวันเนาะพี่น้องรอโตสวยงามนะต้นเขียวแต่ต้องบอกพี่น้องเลยว่าผักที่ร้านเนาะก็จะใช้บำบัดโดยธรรมชาตินะพี่น้อง มาเดินดูด้านนี้พี่น้อง นี่จะเป็นทางเดินไปห้องน้ำ ของ ต้นดาวกระจาย ครับผม ส่วนหลายเขาจะปลูกผักอยู่ที่ฟาร์มหลังร้านนะส่วนหลายเขาก็จะใส่บำบัดโดยธรรมชาติพี่น้องใส่ธรรมชาติบำบัด หลายกว่าที่เขาจะใส่สารเคมีเนาะพี่น้องก็สามารถทุกคนก็สามารถเข้ามาชมมาเที่ยวได้เนาะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการบางปูพี่น้องสามารถ search เข้าไปเบิ่งใน Google Maps หรืออยู่ใน YouTube ได้เลยนะน้องใน F ในในเพจแล้วก็ YouTube ก็จะเป็นช่อง Joykinju พี่น้องสามารถ search ไปเบิ่งได้เนาะแล้วก็ ฝากพี่น้องไว้เนาะ มาคลิปนี้มากดไลค์ถึกใจกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจกับแก้วน้ำพี่น้องสำหรับที่นี่ฝากพี่น้องไว้เนาะสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย